คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามใบไม่เถาซึ่งฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่พรีมต้องมาเป็นคุณครูสอนบัลเล่ให้นักเรียนตัวน้อย แอะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นเพื่อนเล่นกันมากกว่านะคะพรีม
มีเพื่อนรุ่นเดียวกัน น่ารัก
คุณผู้ชมคะเมื่อมีเด็กอยู่ในกองถ่ายบรรยากาศในกองจึงเป็นไปอย่างที่เห็น
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บสบายสบายลูกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เรียงกันกระจายกระจายหน่อย อย่ายืนเป็นแถว
ดีดีดี
แล้วก็ไปไป
อ่ะไปแล้ววิ่งไปหาคุณแม่
แล้วก็ไปวิ่งออกไปทางนู้นนะลูกไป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 ทางนู้น ไปแล้ว
อืม พูดเลยว่าเห็นใจผู้กำกับสุดๆแอะชายคะเพราะเหตุนี้หรือเปล่าคะชายถึงไม่กล้ามีลูกสักที
เด็กเกิดเป็นเด็กก็ซนอย่างเงี้ยซนยิ่งซนยิ่งซนยิ่งดีไม่ซนอย่างงี้ก็ไม่ใช่เด็ก
คุณผู้ชมคะเนื่องจากพรีมเคยเรียนบัลเล่มาก่อนฉากเต้นบัลเล่ในวันนี้จึงผ่านไปได้อย่างสบายสบาย
เทปเก่า
เอาวันไหน แต่เราจะเต้นเก่งขึ้นอ่ะ
มันไม่ลื่น
ใช้รองเท้านี้ได้
ได้
ต้องใช้
<laughs>
มัน ลื่น ไม่หมดเลย
เอาขาขามาใส่
แอะสสสบายจนถึงขั้นหอบกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะหลังจากฉากเต้นบัลเล่ผ่านพ้นไปฉากต่อมาเป็นฉากที่พรีมต้องแสดงอารมณ์แบบชนิดที่ผู้กำกับได้บอกไว้ว่า
หน้ายิ้มแต่ตาเศร้า
และงานนี้พรีมก็แสดงออกมาได้
ได้ยินแต่ตา
หน้ายิ้มแต่ตาเศร้า
ไม่ใช่เอาแต่ตาเศร้า ถ้าแบบไม่มีเสียงอะฮะ
แอะ ได้แปลกมากค่ะพรีม
เดี๋ยว นึกว่าปากเศร้าแต่ตาดีใจง่ายกว่า
มันแปลกดีนะ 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 มันแปลกดีนะ